นายมาชายวัย 65 ปี อาศัยอยู่กับเมียชื่อนางปองอายุ 60 ปีสองผัวเมียมีนาติดกับลำห้วยบง จึงปลูกบ้านไม้ชั้นเดียวเก่าๆอยู่กลางนา ไม่เข้าไปอยู่ในหมู่บ้าน เพราะต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ขายทุกวัน บ่ายขอยวันหนึ่ง นายมาเอาไซและแห มาเตรียมจัดไว้ ปอง วันนี้ฉันจะไปดักปลาที่ห้วยบงนา แต่ ไม่ไปจนมืดหรอก ฉันกลัวอันตราย ป่าริมห้วยบงมันรก งูมันชอบออกตอนค่ำๆ นางปองพยักหน้า ไปเถอะ แต่อย่าลงน้ำลึกนะ เอาแค่ริมฝั่งก็พอ คนเขาไม่ค่อยกล้าออกหากิน ลำห้วยนี้หรอก เพราะว่า เขากลัว ปลามันก็เลยเยอะ นายมาหัวเราะเบาๆ <laughs> ฉันไม่กล้าลงลึกหรอก แค่คิดก็ขนลุกแล้วนะ นางปอง พูดจบก็เดินถือไซมุ่งหน้าไปทางลำห้วยบง แสงแดดเริ่มอ่อน ลมพัดเอื่อยเอื่อย แต่บรรยากาศกลับเงียบผิดปกติ พอเดินไปใกล้ถึงลำห้วย นายมากับชะงัก ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักคิกคัก เหมือนชายหญิงหลายคน เสียงน้ำกระเซ็นเหมือนมีคนลงเล่นน้ำอยู่ก่อนแล้ว นายมายืนฟัง หัวใจเริ่มเต้นแรง เพราะ ปกติแล้วลำห้วยนี้ไม่มีใครกล้ามาเล่นน้ำ โดยเฉพาะตอนเย็นใกล้ค่ำแบบนี้ นายมาพึมพำกับตัวเอง เอ๊ะ ใครนะ แปลกจริง มาทุกทีไม่เคยเห็นมีใครมาลงเล่นน้ำแบบนี้เลย เขาแหวกกอหญ้าเข้าไปดู สิ่งที่เห็นทำให้ขาแทบอ่อน กลางห้วยมีผู้หญิงจริงๆ ชายหญิง 4-5 คน รูปร่างซีดขาว ผมยาวเปียกแนบตัว หัวเราะเล่นน้ำกันอย่างสนุก แต่สิ่งที่ผิดปกติคือทุกคน ไม่มีเงาสะท้อนในน้ำเลย นายมาถอยหลังหนึ่งก้าวเหงื่อแตกทั้งที่อากาศไม่ร้อนทันใดนั้น ผู้หญิงคนหนึ่งหันมามองดวงตาดำสนิท ยิ้มกว้าง จนผิดธรรมชาติ ลุง ลุง มาจับปลาหรือ ลงมาเล่นน้ำด้วยกันสิ น้ำเย็นดีนะ เสียงนั้นดังชัดทั้งที่ปากแทบไม่ขยับ นายมาสั่นหัว ไม่ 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 ฉันมาดักปลาเฉยๆ ผู้ชายอีกคนหนึ่งหัวเราะเสียงแหบต่ำ ลุง ลุงมาทุกวันไม่เคยลงมาหาพวกเราเลย วันนี้ลงมาหน่อยสิ น้ำในห้วยเริ่มไหลวนเสียงหัวเราะดังพร้อมกัน เหมือนดังมาจากใต้น้ำนายมานึกถึงคำเมียรีบตั้งสติ พนมมือสวด มนต์เสียงสั่นนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตทันใดนั้นเสียงลมแรงผิวน้ำกระเพื่อมแรงเสียงหัวเราะเงียบหายไปในพริบตาตรงหน้าก็เห็นลำห้วยว่างเปล่า เงียบเหมือนไม่มีใครอยู่ นายมาทิ้งใส่วิ่ง กลับบ้านแทบไม่คิดชีวิตพอถึงบ้านก็ร้องเรียกปองปองฉันเจอ ผีนางปองนางปอง นางปองนั่งอยู่บ้านก็ตกใจเป็นอะไรเป็นอะไรเหรอมาหน้าซีดเชียวผีที่ไหนเจตาฝาดหรือเปล่านายมานั่งหอบเสียงสั่นปองห้วยบงมันมีผีฉันเห็นกับตาจริงๆเขาเหมือนจะชวนฉันลงน้ำตั้งแต่วันนั้นนายมาไม่เคยไปดักปลาที่ลำห้วยบงอีกตั้งแต่ครั้งที่เดินผ่าน หลายครั้งเขาก็เดินผ่านเขาก็ยกมือไหว้แล้วพูดเบาๆเสมอ ฉันมาแค่ผ่านไม่ได้มาลบหลู่ชาวบ้านเล่ากันว่าใครที่ไม่เชื่อชอบลงเล่นน้ำตอนใกล้ค่ำมักจะไม่ได้กลับขึ้นมาอีกหรือถ้ากลับมาได้ก็มักจะพูดเหมือนกันทุกคนว่าเขาชวนให้ลงไปเล่นน้ำด้วย เขาชวนให้ลงไปเล่นน้ำด้วย นั้นลมพัดแรงรอบบ้านกลางนาเสียงใบไม้เสียดสีกันดังคลื่นคลาดคลื่นคลาดนายมานอนพลิกไปมา นอนก็ไม่หลับสักที นางปองหันมาถาม หมา ยังไม่หลับอีกหรือ เป็นอะไรไปอย่าคิดมากนะ นายมาพูดเสียงเบา ฉันหลับไม่ลงใจไม่ดีเหมือนมีใครมาจ้องมามองหาฉันทางห้วยนางปองเอื้อมมือมาจับแขนอย่าคิดมากนะนอนเถอะพรุ่งนี้ค่อยไปใส่บาตร ไฟตะเกียงดับลงความมืดเข้าครอบคลุมไม่นานนายมาก็หลับไป แล้วเขาก็ฝันไปว่าตัวเองยืนอยู่ริมห้วยบงแต่เป็นห้วยในยามค่ำน้ำดำสนิทไหลแสงดาวไม่มีเสียงน้ำไหลเบาๆและเสียงหัวเราะ คุ้นหูคลิกคักคลิ คลักนายมาหันไปเห็นชายหญิงหลายคนยืนเรียงกันอยู่กลางน้ำ ทุกคนเปียกโชกผิวซีดขาวดวงตาดำสนิท ผู้หญิงคนเดิมก้าวออกมา น้ำไม่กระเพื่อมแม้แต่น้อย ลุง ลุง มา ตอนเย็นยังไม่ลงเล่นน้ำกับเรา คืนนี้ลงมาได้แล้วนะ นายมาถอยหลังแต่เท้ากลับจมลงไปในโคลนขยับไม่ได้ เขาพนมมือสวดมนต์แต่เสียงสวดกลับแผ่วเหมือนมีใครเอามือมาปิดปากเอาไว้เสียงอีกเสียงดังขึ้นจากใต้น้ำแหบต่ำชัดเจน ของที่ห้วย ต้องอยู่กับห้วย ทันใดนั้นมือเย็นเฉียบหลายคู่โผล่ขึ้นมาจากน้ำจับข้อเท้า ดึงร่างเขาลงไปนายมาร้องสุดเสียงปองปอง โอ้ นายมาสะดุ้งตื่นหัวท่วมตัวหายใจหอบแรงแต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกยิ่งกว่าคือเสียงน้ำหยดแม่ แม่ พื้นใต้เปียกชื้นมีกลิ่นคาวจางๆเหมือนกลิ่นน้ำห้วย นางปองลุกขึ้นมาดู มา เป็นอะไรหรือ นายมามองมือตัวเองอุ้ยดูสินายมาเป็นอะไรมือสั่นเชียว นายมา มองมือตัวเอง เห็นรอยนิ้วมือซีดๆปรากฏอยู่รอบข้อมือข้อเท้าเหมือนถูกใครจับจริงๆนายมานั่งพนมมือร้องไห้ปอง เขาไม่ได้มาในฝันอย่างเดียวเขามาจริงปองฉันกลัว รุ่งเช้า นายมาเอาดอกไม้ธูปเทียนไปวางไว้ที่ริมห้วยบงยกมือไหว้ขอเสียงสั่น ถ้าลุงล่วงเกินไปโดยไม่รู้ ลุงขอขมา ลุงจะไม่ลงไปอีก ขอแค่ปล่อยลุงไปเถอะ ตั้งแต่นั้นมา นายมาไม่เคยเข้าใกล้ลำห้วยบงยามเย็นอีกและทุกคืน ถ้าลมพัดมาจากทางห้วย นางปองมักได้ยินเสียง นายมากระซิบเบาๆเสมอว่า อย่าไปใกล้ เขายังอยู่ในน้ำ อย่าเข้าไปใกล้ ข้อคิดเรื่องได้จบลงแล้วค่ะสิ่ง ไม่ต้องเห็นทุกวันแต่ถ้าเห็นครั้งเดียวจะจำไปทั้งชีวิต ไม่เชื่อได้แต่อย่าลบหลู่ เรื่องได้จบลงแล้วค่ะผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ